ใช่ใช่ไหมป๋าเฟรมเนี่ยเก้าสิบองศาที่ชอบลง YouTube เนี่ยเอาเป้ารถรถคุณเอากับผมเป้า
คุณมา โอ้โหคุณผมงงกับคุณแล้วเนี่ย
วัดกันไหม
คุณ
เอากับผมไหมเอากับผมไหมผมจะมาดวลรถกับคุณผมเตรียมตัวมาเลยนี่
เดี๋ยว ผมงงคุณเป็นใครเนี่ยอะ
เออก็เดี๋ยวผมมาหาคุณนี่แหละผมจะแข่งรถกับคุณอ้าว
บ้านผม
คุณเอาไงอ่ะ
ใครไม่รู้
ใครอะ
ไม่รู้ใครมาเคาะประตูบ้านเนี่ยดูดิ
ใคร
ลุกเร็วๆ
ใครวะ
ลุก
เอา
ได้ยินไหมเนี่ย
ใครอยู่ข้างในไหม
ใครมาแพ้แพ้ใครมา
ไม่รู้ใครเร็วๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน อันนี้แกทำอะไรอ่ะถ่ายคลิปแกล้งเขาเหรอ
ไม่ได้ถ่ายคลิปแกล้งเร็วๆดูดิ
เอ้าใครมาเฮ้ย
มาพังรั้วแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
ชื่อเฟรมเปล่าเราอะ
ครับอ่ะนี่ใครนี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
อยากรู้ชื่อทำไมชื่อเฟรมเปล่า เปิดประตูสิ
เอ้าคุณจะมาให้ผมเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแพรเรามีไม้ไหม
ก็ก็จะเข้าไง
ไม่มี
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวคุณ
เลย
คุณมีสิทธิ์อะไรเนี่ยมามาถ่ายผมเนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไรเนี่ย
คุณใจเย็นก่อน ผมไม่ได้ถ่ายคุณผมงงผมตกใจไงผมหาหลักฐานไว้
ไม่เอาไม่พูดตะกุตะเปิดประตูเลยมีเรื่องต้องคุยกันแล้วเนี่ยเนี่ยรถเต็มเลยเนี่ยรถแว้นเนี่ย
หาตำรวจเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว คุณเป็นเจ้าหน้าที่เหรอหรืออะไร
ชุดดูก็รู้
อู่กุ้ยการช่าง
ไม่เสื้อยืมเข้ามาอะไรคุณตลกอะไรคุณเปิดประตูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมงงกับคุณเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็มาเคาะบ้านผมอะไรของคุณนี่
อ่ะนี่ใช่ใช่ไหมป๋าเฟรมเนี่ยเก้าสิบองศาที่ชอบลง YouTube เนี่ย
เอาใช่ครับผมเองครับผม
เออเนี่ยรถแว้นเนี่ยเต็ม
เนี่ยผมเอาคุณพูดอะไรผมมีหลักฐานนะผมถ่ายไปหมดแล้วกล้องวงจรผมสิบยี่สิบตัวนี่
อ่ะไม่เกี่ยวกันนั่นมันเรื่องของคุณนี่นี่ผมอยู่ด้านนอกเนี่ยคุณเปิดเนี่ยอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้คุณโยนโยนมาเพื่ออะไรเนี่ยไหนคุณเปิดแมสหน่อยสิครับคุณเปิดหน่อยแพร
อ่าได้ได้ได้
แพรถ่ายไปเลยใครเนี่ย
เนี่ย
ไอ้ที่หน้าแม่งโคตรคมเลยหน้าตาแต่ก็ดีนะทำไมทำสันดานสะทุนนี้ครับเนี่ย
วันนี้คุณด่าผมนี่ผมฟ้องคุณได้นะ
ผมไม่ได้ด่าคุณเดี๋ยว คุณมา แพรใครเนี่ย
ไม่รู้
แกแกล้งอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
เปิดเปิดเนี่ยประตูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ครับไม่ครับ เมื่อกี้ผมยังนอนสลึมสลือเออเออแล้วอะไรเนี่ยกระเป๋าเออกระเป๋าคุณมีแพรถอยก่อนแพรถอยก่อนคุณมีรับ
อันนี้ เอาคุณขโมยกระเป๋าผมไปเหรอเมื่อกี้ผมสะพายมาดีๆแล้วคุณเอาไป
ขโมย คุณเอาไปบ้าเลยครับ
เฟรมออกไปดิเอาออกไปดิเฟรมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ
เอาเอาดูเอา
เอาไว้ตรงนั้นแหละครับคุณไม่ต้องมาคุณเป็นใครเนี่ยอยู่ดีคุณก็มา
เอาออกลูกนักเลง
ซึม ซึมไม่ใช่ครับเดี๋ยวก่อนคุณใจเย็น
เราออกลูกนักเลงเอาเป้ารถรถคุณเอากับผมเป้า
คุณมา โอ้โหคุณเดี๋ยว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 ใจเย็นคุณจะมาบวกอะไรกับรถผมรถผมนี่มันแรงทุกคันอยู่แล้วแต่คุณอยู่ดีมาถึงทำ
วัดกันไหมแค่นั้นแหละ น่ะอะไรน่ะถอดล้อน่ะ
อะไรอะ
ทำไมไม่มีเงินซื้อ
รถเพื่อนผมครับรถเพื่อนครับเพื่อนให้ยืมคุณจะมาตลกอะไรขนาดนี้ครับผมงงกับคุณแล้วเนี่ย
เอากับผมไหมเอากับผมไหม
คุณ เดี๋ยวคุณออกจากรถผมด้วยเธอมางี้ครับเธอมางี้ครับคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาทำอะไรเนี่ยคุณมาจากไหนเนี่ย
ศรีสะเกษ
มาศรีสะเกษ
นี่เลยเดินมา
เดินมาด้วย
สองเดือนเนี่ยมาหาคุณเลยผมเห็นคุณใน YouTube เนี่ยไม่ไหวทอกดังมากเลย
เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวอันนี้แล้วคุณเป็นใครครับนี่คุณคุณชื่ออะไรอันไหนคุณ
ไม่ นี่ผมจะมาดวลรถกับคุณผมเตรียมตัวมาเลยนี่ผมลดน้ำหนักมา
อ้าว ผมงงคุณเป็นใครเนี่ยอ่ะแพรอัดไว้เลยคุณชื่ออะไรคุณบอกชื่อคุณก่อน
ผมชื่อก๊อฟแล้วคุณอะ
เอาพูด
ชื่อเฟรมหรือเปล่าเดี๋ยวผมถามตั้งแต่ตรงนู้นละ
เออผมนี่แหละชื่อเฟรมคุณให้ผมชื่ออะไรล่ะ
เออก็เดี๋ยวผมมาหาคุณนี่แหละผมจะแข่งรถกับคุณ
ว่าคุณจะมาบ้าอะไรของคุณ
นี่ผมรถโอ้โห เมื่อก่อนนี่ผมหนักแปดสิบสูสีกับคุณเลย
ตอนเนี้ย สูสีแล้วตอนเนี้ยคุณได้ดูดมาหรือว่าไงครับดูด
ผมเดินจากศรีสะเกษสองเดือนเพื่อจะมาแข่งรถคุณนี่คุณไหวกับผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้โหคุณคุณจะพูดคุณคุณจะมาบวกกับผมไหนรถคุณครับไหนครับรถคุณนี่รถผมนี่คุณจะบวกกับเวทไหนคุณคุณดูเลยคุณเลือกเลยนี่คุณก๊อฟนี่คุณเลือกเลยครับมันเป็นห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดคุณ
ได้หมดตรงนั้นอ่ะ
คุณคุณไหวจริงหรือเปล่า
โอ้ผมได้หมดได้ทุกคันเนี่ยเนี่ยนับมาเลยคุณขับไหวเปล่าห้าคันคนเดียว
เฮ้ยคุณคุณคุณอย่าชี้เข้ามาบ้านผมครับมันไม่ดีครับผม
อันนี้มันติดของผม
ไม่ได้ครับอันนี้เขตบ้านผม
อ้าว คุณเอาไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะคุณกระชากกระเป๋าผมไปอีกแล้ว
ผมไม่ได้กระชากเลย
อ่ะคุณขำคุณตลกเหรอนี่คุณคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเหรอ
ไอ้เหี้ย มึงกดจริงกูยังวะมึงไม่ใช่มึงเป็นใครกูยังไม่รู้จักมึงเลยเนี่ย
คุณจะเอากับผมไหมก็แค่นั้นแหละคุณจะคิดแข่งรถกับผมเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คุณจะมาแข่งกับผมคุณไหวกับผมเหรอ
อ่ะ โอ้ดูน้ำหนักก็รู้วัดไซส์คุณก็รู้แล้ว
วัดกระดูกคุณกับผมมันคนละเบอร์ฮะคุณก๊อฟผมเบอร์แปด
คุณเบอร์อะไร ผมลองทรงแค่นั้นแหละลองทรงแค่นั้นแหละมั่วด้วย
คุณคุณตลกคุณตลกที่อะไรเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ผมตลกเหรอ
เออเริ่มแล้ว
เมื่อกี้คิดอะไรเพลินไปหน่อยอ่ะแล้วเนี่ยคุณกับผมไหมแค่นั้นแหละ
อะไร เอาคุณเลือกมาเอาคันไหนแค่นั้นแหละคุณอยากเจอเวทไหนเอ้ยเจอ
อ่ะคันไหนก็ได้คุณจัดมาคุณอยากโดนกับผมผม
เจอกับฟินผมไหมลูกเล็กเลยห้าสามไหวไหม
โอ้ยชิว
อ่ะปกติรถคุณลูกอะไร
ไม่มี
ไม่มีรถเดี๋ยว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 อ๋อครับคุณมาในบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวก่อนคือมึงมามึงเอานึกว่าเป็น
ใช่ใช่ ผม
เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี ด้วย
ไม่ใช่มันไส้เฉย
โอ้มันไส้มันไส้กูเลยมาเฮ้เดี๋ยวเขาคุยก่อนอะไรเนี่ยคือแกไม่ได้แกล้งเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
เอาดีๆ
เออ
เฮ้ไม่ได้แกล้งเขาจริงๆเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
เฮ้ย
อะไรคุณอะไร
คุณคุยกันนานเกินไปหรือเปล่านี่คุณให้เกียรติผมด้วยผมยืนอยู่หน้าบ้านคุณเนี่ย
เอาก็เรื่องของคุณคุณมาบ้านผมครับคุณมาบ้านผม
ผม ผมมาท้าคุณ
มึงอยากอ่ะ
เนี่ยดวลรถกับผม
กูเอากูเอาคันเก้าสิบนั่นแหละคันห้าสามน่ะแค่นั้นแหละคุณจะเจอคันไหนคุณพูดดิคุณเจอคันไหน
เออ คุณเอาคันไหนมา
คุณจะยื่นมือครับคุณจะยื่นมือมาครับ
อะไรนะ ได้
เดี๋ยวว่า
คุณเอาคันไหนมา
เก้าคันเก้าสิบนี่ไงคันนั้นคันนู้นไงคันฟินผมอ่ะ
เออก็ผมก็เอาเหมือนกันยืมรถคุณได้ไหมล่ะยืมรถคุณได้ไหมล่ะ
มึงยืมรถกู
ใช่
มึงยืมคันไหน
คันนี้ก็ได้เอา
นี่นะไอ้ไฟเตอร์นะ
โอเค
เอาไหมเอาไหม
เอา
โอ้เอาไงแพ้ให้ยืมไหมมันอยากเจอกับเขาเกินเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
มาดิ
คุณเร็วๆเบาๆด้วยตำรวจมาหน่อยนะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเฮ้ยนั่น นี่ผมผมแจ้งความคุณได้นะตำรวจไปเมื่อกี้นะ
อันนี้คุณแจ้งอ่าได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แจ้งครับไม่ได้แจ้งครับ
ไม่ผมล้วงเฉยๆในกระเป๋าไม่มีอะไร
ใจเย็นเออ มาไอ้เหี้ยเอางี้เดี๋ยวงุ้นกูพาไปกลางหมู่บ้านก่อนได้ไหมไปดูเลยกูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งจริงป่ะมึงออกตัวเป็นไง
โหดูหุ่นด้วย
เฮ้ยมึงอยู่อยู่เฉยเลยมาเดี๋ยวกูพาเดินไปเป็นจริงหรือเปล่าเหี้ยกูก็อยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยขับเป็นเปล่ารถอ่ะ
เป็น
มึงได้เสียงดังด้วย
เป็นคนเสียงดังเป็นคนพูดธรรมดาปกติอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง มึงเป็นใครอย่าอย่าเดินออกไปห่างตามมาตามมาเดินเลยมึงอะนั่นน่ะเดินเลยตรงกลาง อ่ะหมู่บ้านอ่ะ เฮ้ยอยู่ห่างด้วย ไอ้ที่ออกลูกแม่งออกลูกนักเลงว่ะคนเนี้ย
ฝากหน่อยได้ไหมล่ะกระเป๋าอ่ะ
ฝากกระเป๋ามึงวางไว้ตรงนี้เลยอะวางไว้ตรงนี้แหละ
ในบ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มึงวางไว้ตรงนี้จะวางหาอะไรในบ้านบ้าเปล่าเป็นใครเนี่ยมาจะมาทำทรงแอคเดินไปมึงอะแพ้ขึ้นรถ
เดินด้วย
ก็เดินไปดิ
นี่ผมมายืมรถคุณไปแข่งนะนี่
ก็ใช่เอาคุณเดินไปก่อนเลยห่างๆด้วยครับขึ้นมาแพ้ขึ้นมาแพ้แกว่าเป็นไงวะแพ้
โอ้
ฮะ
แกว่ามันโง่ไหมเที่ยงใช้งานแม่งเลยใครไม่รู้
ทำไม เอา
มึงมองอะไรเดินตามมาครับคุณก๊อฟ คุณจะเดินอะไรของคุณ
ขี่ม้า
แกเป็นใครมันเป็นใครมาจากไหนวะแก
ไม่รู้
เอาดีๆ
เออเขาไม่รู้
ไม่รู้จริงๆดิ
จริง
เออเนี่ยมันเดินมาแพ้เราหลอกคนโง่ไว้ไม่โง่ เฮ้ยมึงเดินมาเร็วๆดิเดินมาอะไรช้าวะหาดเป็นคนหูยที่แม่งออกลูกนักเลงด้วย เดินช้าจังวะ
นักเลงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยมันเหมือนจะใส่กูอย่างเดียวเลยว่ะไอ้
ไหน
นี่ไงรถคันนี้อ่ะเนี่ยอ่ะถ้ามึงจะยืมรถกูเนี่ยมึงลองขี่ดิมึงลองแบบไหนเทสให้กู
นี่นี่ขึ้นได้เลยใช่ไหมไม่ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายแต่มึงอย่าขี่หนีนะ
อ่าได้
ขี่หนีปุ๊บกูกระโดดถีบแล้วไปอยู่ไปเดินห่างแพ้เดินห่างมาหน่อยเดินห่างมาหน่อยไหน
อันนี้บิดแล้วใช่ไหมกุญแจเนี่ย
บิดแล้วก็ตาดิ
บิด ไม่ติดอ่ะ
โอ้ยโง่ยังมึงขับเป็นจริงไหมเนี่ยเอาไหนมึงเอาดิเอาดิ ไหนมึงตรงแอคมึงเอาดิสตาร์ทดิอ่ะมึงเป็นไหม
ไม่ติด
ไม่ติดที่อะไรไม่กดสตาร์ทอ่ะ
เอ้ามันดูดิเอานี่ใช่ไหมนี่เนี่ยปุ่มสตาร์ท
อุ้ยโง่จังนี่นี่กดปุ่มแดงนี่เขามี
อันนี้คือ
ระบบล็อก นี่
ล็อกโอเค
เออ
มา
เย้ ไอ้เชี่ย
ไหนเกียร์ออโต้เปล่า
ออโต้เหี้ยอะไรเกียร์คาร์ดเกียร์ตรงนั้นแน่ อ่ะดิไหนมึงลองอุ้ยไหนมึงลองอุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเดี๋ยวก็ชนกูหรอก
อ้าว ก็ก็มีเกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ยี่นี่กู ใส่แม่งเลยดีไหมเนี่ยยี่แพ้อยู่ห่างไว้แหมไอ้สมมติก็ใส่แล้วเนี่ย
หายเรื่องกันแล้ว แล้วยังไงต่อมันดับไง
โอ้เฟรมไหนเขาบอกว่าเขาจะมาแข่งรถแข่งแล้ว
ก็มัน
เออ
ทำไมรถคันนี้เขาขี่ไม่เป็น
มึงมึงขี่เป็นไหมวะโอ้ยสภาพสภาพงี้นะครับโดนกูหลับหลับแน่นอนยังไม่ทันได้ออกตัวหาเลยเลยจะชนกูซะแล้ว
เอามา
เอามึงก็ถอนเกียร์ดิมึงขับเป็นไหมเนี่ย
รอบ อ่าทำให้หน่อยสิเออ
เอาดิเกียร์ว่างแล้วเนี่ยกดสตาร์ทดิ
มา
เออ
เคยเห็นไหมโดดหมอบน่ะ
อ่ะเอากูอยากจะเห็นเอออยากจะเห็นมึงยิงอ่ะมึงเอาดิอ่ะอ่ะไปดิไปดิ
สุดนู้นเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแม่งโง่สภาพนี้จะมาท้าแข่งกับกูถือว่าคลิปนี้กูได้คอนเทนต์เลยเจอคนเอ๋อกูบอกเลยไอ้น้องถ้าจะจะบวกกับพี่นะไปฝึกมาใหม่นะจริงๆ
เฟรม
ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
มึงอย่ามาขอโทษที่อะไรกูไปมึงออกห่างจากรถกูก่อน
อ้าว
เดี๋ยว
ไปผมมานี่ตั้งใจมาหาพี่แหละ
มาทำอะไร What What the fuck แล้วมึงจะมาหาทำไม
เห็นพี่รับพนักงานเพิ่มคนตัดต่อพี่เขาแนะนำให้ผมมา
เอ้าไอ้นัทรับมาติเอาคุณสัตว์วันนี้ได้คลิปคนเออเออมา
หรือต้องคุยกับนัดเอาแล้วแหละ
ไอ้นัทมันแนะนำให้ผมมามันบอกว่าพี่ต้องการคนเพิ่ม
คนเพิ่มอะไรของมึง
เอาก็
กูว่าอยากได้แต่มาเจอคนอย่างมึงกูไม่อยากได้คนเพิ่มแหละ
ก็ไอ้นัทมันบอกผมว่าเฮ้ยมึงมาถึงนี่มึงเป็นกันเองกับพี่เฟรมได้เลยพี่
อ๋อนี่คือมึงเป็นกันเองแล้วอ๋อเป็นกันเองคือมึงต้องจะใส่กูอยู่ห่างกูไว้เลยมึงอะ
เอาเผื่อแบบเป็นเหมือนเพื่อนไงเวลาผมเจอเพื่อนผมทักทายงี้แหละ
ผมมึงทักทายมึงเดินมาแบบ
เอา
เฮ้ยเก่าๆงี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเปิดตู้อย่างเงี้ยนะ
จะได้สนิทกันเร็ว
ดีนะเมื่อกี้ตำรวจเนี่ยกูคุยนะมันเขาเขามาจับมือนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อืม
ขอบคุณพี่ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้ตำรวจมามาจริงด้วย
ก็ตำรวจเข้ามาไอ้เหี้ยกูนี่ถ้ากูเรียกนะมึงโดนจับไปแล้วกูสงสาร
โอ้ยเสียงดังในหมู่บ้านเขา
ถ้ากูสงสารด้วยมึงเป็นใครอยู่ดีมึงมาแบบเคาะเคอะอะไรมึง
ขอทำงานได้ไหมล่ะโอ้ที่ผมมาตั้งไกล
อะไรมึงมาไง
นั่งรถไฟมา
เสียสภาพนี้เหมือนกูโดนสวนคืนจากลุงโทนี่ที่ไปแกล้งมาเลยว่ะอันนี้คือไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งนะ
ไม่ได้แกล้ง
ปัง
มึงแกล้งไหมเนี่ยมึงสมัครจริงเหรอ
ผมมาเลยไอ้นัทมันบอกว่าเออมึงตกงานใช่ไหมล่ะ
เออ
ผมก็เออกูตกงานเนี่ยกูมีพี่ที่รู้จัก
โอ้
ให้มาก็เลยเนี่ยมันส่ง location มาผมก็เลยมา
เฮ้ยเอาไงดีวะแม่
รับผมเถอะพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือสภาพมึงกูก็ไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนเป็นยังไงมาถึงมึงออกลูกนักลงนักเลงจะใส่กูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยดีนะกูไม่สวน อืม
แต่ผมสู้คนนะ
โอ้ย หยอกหยอก
ผมสู้คนนะพี่
เอางี้
ครับ
มึงทำอะไรเป็นบ้างกูถามหน่อยเอาทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็นนะสักอย่างไม่เป็นนะสักอย่างไม่เป็นนะสักอย่าง อ่ะพี่ยกตัวอย่างมาพี่อยากให้ผมทำอะไรอันนี้อ่ะบ้านพี่
อันเนี้ยยังถือกงถือกล้องอะไรให้กูเงี้ยถือกล้องช่วยทำงานอย่างเงี้ยแพ็คของอย่างเงี้ยทำเป็น
ไม่เป็นเป็นอย่างเดียว
เป็นอะไร
ยกแก้วเหล้ายกแก้วเหล้าเป็นเลย
ไอ้เหี้ยมึง
ได้ไหมล่ะ
กูรู้แล้วกูจะเจอคนกวนตีนขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ทำกิริยาก้าวร้าวมึงจะก้าวร้าวกับกูอย่างงี้ไหมเนี่ย
ไม่หรอก ไม่หรอกมั้ง
เอาไอ้เหี้ยมึงกวนส้นตีนแล้วเนี่ยแพรจะว่าไง
อ๋อแล้วแต่ฟิล์มอ่ะตัดสินใจ
ไม่หรอกพี่ผมเรียบร้อยเนี่ยพี่แพ้เขาก็ใจดีหน้าตาสะสวยรับผมทำงานเถอะ
ไม่ได้หรอกพี่ก็ต้องดูก่อน
โอ้พี่กับหน้าตาหล่ออุ้ยนี่
ยังไม่รู้เลยอะไร
ยืนเทียบกับณเดชน์นี่แยกไม่ออกแยกไม่ออก
โอ้ยแม่งอวยอวยเก่งด้วยสัตว์โอ้ยเฮียแม่งเอางี้คือไม่ไหวหรอกเอาจริง
จริง เอา โอ้ขอพี่ขอ ขอ ผมตกงานจริง
โอ้ย มึงจะมาเฮียอะไรตรงนี้ไอ้สัตว์กลางหมู่บ้านมึงบ้า
โอ้ทำงานพี่ รับผมเถอะ
มึงรู้ก่อนมึงรู้ก่อนไอ้เฮียเอาจริงถ้ามึงจะอยู่กูเนี่ยกูตอนเนี้ยกูขาดอย่างเดียวเลยโอ้ยมึงมึงจะมาโฮกกูได้กูกูขาดอย่างเดียวเลยขาดคนช่วยทำงานเป็นเด็กขับก็ได้นะตัวแม่งผอมด้วยเอา
โอ้ ขับไม่เป็นด้วยรถอ่ะ
ไม่เป็นด้วยแต่ขับแต่ใจไหม
อืม ใจ
ใจเต็มร้อยเลย
เกินด้วย
เกินร้อยด้วย
สมองก็เกิน
โอ้ยเหี้ยไม่สมควรเกินเอางี้ดีกว่าทุกคนก็อันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าใครมาไม่รู้อันนี้คือตอนแรกไอ้บูมามันเตรียมมาแกถูกไหม
อืม
แต่นี้มาไม่เตรียมก็เอาง่ายเลยก็เดี๋ยวคนดูคิดว่าไงครับรับมาช่วยดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
ปัง
มาจากเด็กตัดต่อใช่ไหมเพื่อนไอ้นัท
เนี่ย ใช่เพื่อน
เออเดี๋ยวไปถามนัดก่อน
งั้นเดี๋ยวขอไปทำไหนแล้วก่อนแล้วกัน
โอ้แล้วพี่ระหว่างพี่ไปถามผมจะไปอยู่ไหน
เอาไอ้เหี้ยมึงก็ไปอยู่ห้องดิมึงจะไปอยู่อะไรไหนล่ะ
อยู่บ้านพี่ก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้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 ก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวไปเปิดห้องไว้ให้ก่อนคืนนึงแล้วคุยกันก่อนถ้าไม่ได้ก็คือต้องกลับศรีสะเกษเด้เข้าใจไหมนี่
ไม่เอาอะอยู่กับพี่อะจะเอาให้ได้นะ
ไม่ได้ต้องกลับก่อนก็เอาตามนั้นแล้วกันถ้าสมมติว่าที่คุยกันแล้วว่ามันไม่โอเคอ่ะเองก็ต้องกลับเองจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้อยู่ดีบุ่มบ่ามมามันไม่ใช่เว้ยแล้วก็แบบมาถึงแบบกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย
พูดมาก
เฮ้ย